ถึงแล้วนะคะลานกางเต็นท์ริมน้ำค่ะ แต่วันนี้เรามานอนรถบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันค่ะ ว่าข้างในเนี่ยค่ะ มีอะไรบ้าง มีอะไรที่น่าสนใจ แล้วก็บรรยากาศข้างในเป็นยังไงบ้างนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ นี่คือทางเข้าค่ะ ก็จะมีมาตรการคัดกรองนะคะ โดยการวัดอุณหภูมิค่ะ ข้างในนะคะจะเป็นคาเฟ่นะคะ แล้วก็ลานกางเต็นท์นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศข้างในกันค่ะ
เดินเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็น สวนเด็กเล่นสนามเด็กเล่นเล็กๆนะคะ แล้วก็จะมีเต็นท์ เอาไว้แบบถ่ายรูปเล่นนะคะ
ห้องแอร์เข้าห้อง หนูว่าจะเข้าห้องแอร์ค่ะ
นี่จะเป็นมุมคาเฟ่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ในคาเฟ่นะคะ สั่งข้าวมาทานกันค่ะ ของแม่ก็เป็นกะเพราทะเลนะคะ ของพี่คาร่าเป็น สปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะ
ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่แม่น้ำนะคะ แม่น้ำมะนาวค่ะ
โอ้ยน้ำเยอะมากเลย เล่นได้หรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ไม่มีคนเล่นเลย
เล่นได้เล่นได้หนูก็เขาไปเล่นตรงนู้นกันไงหนูอยากไปเล่น
วันนี้คนกางเต็นท์ก็ค่อนข้างจะเยอะนะคะ เห็นว่าจุดกางเต็นท์เริ่มเต็มแล้วนะคะ แต่เรา มานั่งชิลๆตรงริมแม่น้ำก่อนนะคะ บรรยากาศก็ค่อนข้างจะโอเคค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บ้านรถกันแล้วนะคะใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในนะคะว่ามีอะไรบ้าง
ตรงด้านหน้าก็จะเป็นที่นั่งเล่นก่อน นี่เตียงนอนของ พ่อกับแม่
พ่อจองที่ไว้แล้ว มีทีวีนะคะ
ส่วนตรงนี้ก็คือที่ทำอาหาร
มีไมโครเว ฟ มีซิงค์น้ำ
กาที่บอกแล้วไงว่าห้ามทำ
ตรงนี้จะมีเครื่องทำกาแฟให้ด้วยนะคะ ซึ่งเราสามารถทำได้เลยนะคะ มีแก้วมีอะไรให้ครบเลย
ส่วนนี้ก็คือที่นอนของหนูกับพ่อ
ที่นอนอีกจุดหนึ
นอนจะไปแล้ว
่งก็จะอยู่ตรงนี้นะคะทั้งหมดก็จะม
นี่ห้องี
2เตียงนะคะ เตียงนอนน่าจะประมาณ5ฟุตอะค่ะ นอนได้ทั้งหมด 4 คน
นี่ที่แปรงฟันอาบน้ำ
นี่ก็จะเป็น โอ้ยมีไดร์ให้ด้วยนะคะ
หรือตู้ มันไม่ใช่หน้าต่างมันคือตู้นี่ต่างหากหน้าต่างตรงนี้ต่างหากหน้าต่างแม่
ใช่มันเป็นหน้าต่าง ด้านนี้ก็มีหน้าต่าง ตรงนี้ก็จะเป็น
นี่ตรงนี้เป็นที่
ล้าง ตรงนี้จะเป็นที่ล้างหน้านะคะ แปรงฟันไหนดูห้องนอนหน่อยเอ้ยห้องน้ำ
ส่วนนี่เป็น ห้อง
ห้องน้ำก็จะ
นี่ปิดตรงนี้แหละ ปิดไม่ได้
ไหนขอดูห้องน้ำหน่อยนะคะ ก็จะมีแชมพูให้นะคะ
สามารถปิดได้ด้วย
โอเค เปิดก่อนค่ะมีฝักบัว
แต่มีหน้าต่างด้วยค่ะ มีหน้าต่างที่เตียงด้วยค่ะ
ราคาชอบไหมคะ
ชอบสิคะบ้านรถนี้ดีมากเลยค่ะขยะด้วย
โอเคค่ะ
แม่ทำไมมันมืดจัง
ก็จะประมาณนี้นะคะ บ้านรถเรา
แถมมีอ่างติงด้วยค่ะ
ค่ะ
ตอนกลางคืนเราก็จะมาปิ้งมัดเมโล่กันนะคะ
เหรอคะ Tida มาด้วยเหรอคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะออกไปดูข้างนอกกันนะคะ พิธาราเปิดเลยค่ะ
ล็อกประตูจน
อ้าว เด็กๆมาอยู่นี้เหรอ
ตอนนี้นะคะเรากำลังนอนเต็นท์กันอยู่นะคะ หนูง่วงแล้วค่ะอยากปิดแล้วค่ะจะได้เพื่อนกันมาแล้วเราก็นอนในเต็นท์ค่ะ
โอเคค่ะ
สบาย
ข้างหลังเป็นริมน้ำนะคะ
สบายมากเลยค่ะ
ค่ะ ที่รถบ้านนะคะ หลังนี้นะคะ ติดริมน้ำก็จะเรียกว่ารถบ้านริมน้ำนะคะ เขาก็จะให้ข้างในนะคะ นอนได้4คนนะคะ ก็จะให้เกะเต็นท์กางฟรี1หลังนะคะ แต่ว่าจำนวนคนเท่าเดิม ถ้าจำนวนคนเพิ่มขึ้นก็อาจจะต้องเสียตังค์เพิ่มนะคะ แต่ตอนนี้เรามาเป็นครอบครัว มากัน4คนเขาก็เลยให้จุดกางเต็นท์ฟรี1หลังค่ะ แต่กลางคืนเราก็คงจะไปนอนที่ รถบ้านกันนะคะ แล้วก็อันนี้บริเวณรอบๆนะคะ ข้างในตรงหลังคาเฟ่เนี่ยค่ะ จะเป็นจุดกางเต็นท์ของคนที่มากางเต็นท์นะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นพวกรถที่นำรถมาแล้วก็เอาเต็นท์มานะคะ น่าจะไปไหนคะ
ไปหาแฮร่าค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปหาเพื่อนทีด้ากันค่ะ ด้านนี้ค่ะ เจอเพื่อนทีด้าแล้ว
วันนี้หนูเจกำลังจะใส่ชุดว่ายน้ำค่ะ
ราคา แฮร่ามากับใคร
ไปกับแม่ค่ะ
ไปเล่นได้ไปเล่นกับน้อง เรามาเจอแม่แฮร่ากันนะคะกำลังกางเต็นท์อยู่เลย อยู่ตรงนี้เหรอ
เรามีเจ้าหน้าที่ดูแลดีมากค่ะ
เจ้าหน้าที่น่ารักมากเลยนะคะ
แม่แค่พาตัวเองไม่ให้โดนรถปูนเฉี่ยวมา
<laughs> แม่เข้ามากับน้อง2คนค่ะ
แค่นี้
เก่งมากเลย มากางเต็นท์หวังว่าฝนคงไม่ตกนะคะ
วัดใจกับรถบรรทุกจริง
ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ของสถานที่ที่กางเต็นท์ ก็จะมีเพลงคลอเบาๆ กลางคืนนะคะ เห็นว่าจะมีฉายหนังตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าฝนไม่ตกเราจะได้ไปดูหนังกันค่ะ มาแล้วเหรอคะ
หนูแค่จะกลับรถอ่ะ
หรอ ตอนนี้แม่เบนก็ย้ายเต็นท์มานอนข้างๆรถบ้านเรานะคะ ฝนกำลังจะตกนะคะ ตอนนี้ แล้วก็ หมูย่างก็กำลังจะเสร็จนะคะ กำลังทำอะไรอยู่นะคะ
ทำมากิมจิชิเกะค่ะ
ว้าว
กิมจิของเราเนี่ย
หอมมากเลยค่ะ
น่าจะประกาศศักดามาก
นี่นะคะ
อันนี้นะคะ
กิมจิอร่อยมากเลย
ทีเนี้ย กิมจินะคะ ถ้าเราชอบเปรี้ยวๆนะคะ เราไม่เอาก้านเราไม่เอาก้านเราจะเอาใบ
โอเค
จะเอาใบใส่ลงไป เพื่อให้มันมีความ ดูดน้ำนะคะ เนี่ยมีประโยชน์นะคะ ดีต่อสุขภาพ เวลาเขากิน น้ำลายไหล เดี๋ยว
<laughs> ใจเย็นค่ะใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น อันนี้ค่ะ เราก็จะใส่เป็นใบนะคะ ส่วนตัวก้านมันเนี่ย ขาวๆที่เห็นเนี่ยเขานิยมทานกับทานเลยอะค่ะ ไม่ได้ ทานเป็นผักแอม นะคะ จะไม่ได้ใช้
อร่อยมากนะคะ เห็นแบบนี้แต่รสชาติดีมากเลยค่ะ แม่บ้านเกาหลีแนะนำค่ะ
อร่อยแนะนำอร่อย
นี่เขามี แอร์ส่วนตัวด้วยนะคะ
อันนี้เย็นมากเลยค่ะเนี่ย พอผัดกับข้าวเราเอาแอร์เป่ามาทางนี้ค่ะ
โอ้
โอ้เย็นมากเลยค่ะ
สบายมากเลยนะคะ
นี่ค่ะ ทีนี้เราก็ใส่หมูไปผัด หามๆแล้วนะคะ
นี่อุปกรณ์เขานะคะ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูรถเขานะคะ ว่าเขาแบกกันมาได้ยังไง ดูนะคะอุปกรณ์เขาเยอะมาก
มีความสูง ลูกสาวสามหมาสองนะคะ
นะคะ
ลูกหนึ่งหมาสอง
มีน้องหมา2ตัว ลูกสาว1คน <laughs> และดูรถเขานะคะ ตาแนว มาได้ยังไง อยู่ข้างบ้านเราเลย บ้านเราอยู่ด้านนี้นะคะ ฝนกำลังลงเลยเอา ผ้าคลุม ของเราก็ย่างเนื้อหมูเสร็จแล้ว กินไปแล้วด้วย ต่อไปเดี๋ยวจะเป็นเซตชาบูนะคะ เรามาสั่งที่แคมป์นะคะ เขาเนื้อหมูเขาให้เยอะมาก นะคะ แล้วก็จะมีหอย มีปลาหมึก เต้าหู้ เห็ดเข็มทองนะคะ แล้วก็กุ้ง ปูอัด แล้วก็ผัก มีมาม่าให้ด้วยค่ะ แล้วเขาก็จะให้เตามานะคะ คือไม่ต้องพกเตามาก็ได้นะคะ ถ้ามานอนบ้านรถอะค่ะ เราก็ไม่ต้องพกเตามา เข็นน้องไปไหนคะ
นี่ดูน้องที่น่ารักไหม
น่ารักมาก ดูกันนะคะ นี่ค่ะเซตชาบู ถ้ามีรถบ้านมาเขาจะลดเซตชาบูให้ 30% อยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะพ่อ
559
559 Tida โอ้กับข้าวเต็มโต๊ะเลยค่ะ
ที่ถูกแล้วเนี่ยที่เอาอันนี้ขึงไว้เนี่ย ไม่งั้นเนี่ยมันเข้ามา
มีแอร์ส่วนตัวด้วยค่ะ เย็นสบาย เยอะมาก ทานไม่หมดเลยค่ะ
พูดนะพูดหน่อย
นอนบนบ้านรถนะคะ คืนนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันนะคะว่าพรุ่งนี้เราจะทำอะไรกันบ้าง
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
Good morning สว่างแล้วค่ะ นี่เรามีสลูปเมื่อคืนเรานอนดูดาว แต่ดาวไม่มีเพราะมีแต่ฝน
ก็ฝนตก
มาดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ เนี่ยฝนตกเมื่อคืนหนังกลางแปลงนี้ไม่ได้ดูเลย
หนูตื่นสายค่ะ
นะคะ ไม่สายหรอกลูกนี่ตอน6
ก็เพราะว่าจิ
โมงเช้านะคะ
ดา นอนตั้ง3 ทุ่ม
ไม่สายหรอกลูกนี่เพิ่งจะ6 โมงเช้า
ตอนเช้าเวลาประมาณ 8 โมงนะคะ จะมีพระมาบิณฑบาตค่ะ
Tida พระมาแล้วค่ะ
หลังจากที่ทำบุญใส่บาตรเสร็จนะคะ เราก็จะมาทานบุฟเฟ่ต์กันค่ะ
ไม่เป็นไรลูกใส่ อะไรนะ
ทำไมมันไม่นั่ง
นี่อาหารเช้านะคะ ก็จะเป็นพวกไข่ดาวแฮมข้าวต้ม ส่วนของแม่ก็จะเป็น เส้นหมี่ค่ะ
พาไปดูบรรยากาศรอบๆกันค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องน้ำกันนะคะ เขาก็จะมีตรงจุดล้างจาน จุดทิ้งขยะ แล้วก็ห้องน้ำแยกชายหญิงนะคะ เราจะเข้าไปดูห้องน้ำฝั่งผู้หญิงก่อนค่ะ นี่ห้องน้ำผู้ชายนะคะ ห้องน้ำผู้หญิงเดินเข้าไปข้างใน ตรงนี้ก็จะมีเป็นอ่างนะคะ ล้างหน้าแล้วก็ไดร์ผม เดินออกมาจุดตรงนี้จะเป็นรถบ้านนะคะ ที่เป็นโซน private นะคะ อยู่ตรงเขาเรียกว่า รถบ้านบน เขานะคะ แต่ของเราเนี่ยจะเป็นรถบ้านริมน้ำนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นโซนรถบ้านก็คือคนที่นำรถมาเองเนี่ยสามารถมาจอดตรงนี้แล้วก็กางเต็นท์ได้เลย อันนี้เต็นท์แม่เบนนะคะ อันนี้รถบ้านที่เรานอนเมื่อคืน
เช็ดก่อนไหมครับ
ตอนนี้กำลังใส่ชูชีพให้เด็กกันอยู่ค่ะ
อย่างนี้เห็นไหม ทีเนี้ ยต้องใส่สองข้างไม่งั้นมันจะเบี้ยวมันก็
เปีย กเป็นลูกหมาตกน้ำเหมือนตัวนี้เลย นี่ค่ะลูกหมาตกน้ำของแท้ อีกตัวหนึ่งเป็นลมไปแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นสวนผัก ละลานตานะคะ